นั่งอยู่นี่ถ้าหากผู้ใดมีปกติร่างกายได้เคลื่อนไหวป,ปั๊บแป๊บจิตใจมันคิดปั๊บแป๊บเห็นนั่นผู้นั้นเป็นผู้มีปกติเึียวเป็นผู้มีศีลจึงจัดการกับดดกิเลสอย่างหยาบได้สมาธิแปว่าวตั้งใจตั้งใจฟังตั้งใจเบื้อง,ง,งตัวเฮาพี่เด้บุมีสมาธิไปนั่งหลับตานั่งมุ้งให้เงียบกระบจจักนั่นอันนั้นสมาธิแบบหนึ่ง สมาธิปแปลว่าตั้งใจมั่นทําการทํางานพูดคิดนั่งอยู่นี่ตั้งใจเบื่องใจเฮาพี่ตั้งใจเบื้องการเคลื่อนไหวเฮาพี่บอกไปเบื้องผู้อื่นมู่เฮ็ดอย่างเห็นทันทีนี่อย่ว่าใค้มันคือตาไกป่ปาน,นี่อย่างบรานคันคือไก่ตาตูมไก่ตาโลดโอยมันก็นใส่าบอด้ปฏิบัติธรรมะบอกเอาหน้านะเลิกละข่มตัวทั้งหมดเปลี่ยนแปลงทั้งหมดปีนี้เป็นอย่างไร พอดีหูจักอันนี้แล้วผมก็เลยรู้จักสินสินโบม่นสินห้าสินแปดผมหู้จักอัผมเกิดสูตรขึ้นมาสินขันสมาธิขันปัญญาขันเลยขันคือที่ผมบบหูจักแต่ก่อนมุมมหาเนี่ยไงขันคือที่ขันคือรองรับขันคือต่อสู้ผมเข้าใจอย่างนั้นขันดีตักนาดได้กินขันแตกตักนาโบได้กินขันดีตักเข้าไปแท้บ้านให้เจ้าหัวไอจวก กบหน้าอยากกินมาขันตกหกนี้จากน้ำกับ่ได้กินขันแตกบัดนี้เฮาขันห้าเฮาเนี่ยสินขันสำไม่ได้ขันเรียกว่าขันสามขันสองที่ว่าอยูไหกันว่าแล้วเรื่องบนขันห้าโบตรงแล้วมาจีปฏิบัติธรรมอเมจเก้าหน้าได้ยังไงมันต้องตรงนี้คนมันต้องเข้มแข็งอย่างว่าเอากันเข้มแข็งจีนีหมู่เฮาอยู่เนี่ยถ้าหากว่าฝัง และปฏิบัติอย่างที่ผมว่าหลักพุทธศาสนาเนี่ยมาทำวามสาว่างให้ใกโ,โลกโลกจี่บด้เลื่นหล่นโบสับสนโบวุ่นวายโบเดือดร้อนอันนี้เขามีที่อยากไปประกาศทุดงบนท่านทุดโดเนี่ยทุดงหมายถึงอันใดได้นุ่งผ้าขาวบอกได้นุ่งผ้าเหลืองไปเป็นสิบเป็นสาวเป็นร้อยเป็นพันไปแล้วระบุหัวจักละขมส่วนมันจีไม่ไปทุดงทุดงไปว่าขัดเกา พนว่ากันขัดเก่าควขว,วมซัวขวมซัวมีอยู่ที่ใดในจิตในใจเขานี่เอาออกบนมี้เอาออกดอกมันเห็นมันบเวเฮ็ดพนเอิญกิเลสอันนั้นอนนะมันบดีเขาเอาตัวสติตัวปัญญาตัวสมาธิทีมาไว้กับเนื้อกับตัวการพูดการจาก,การทําการคิดเราก็จะอ,อ,อ,อ่อนนอมทอมตนลงมา เอาทอยตัวลงไปบ่แม่นปฏิบัติเอัสนะคนอื่นเนี่ปฏิบัติธรรมะนี่เพิ่นวานี่อัสนะคนอื่นนันลอยครั้งพนงันครั้งหมื่นคั้งแสนครั้งบ่มีประโยชน์เฉาอสนะตนทีเดียวสิการพูดลอยคำพันคำหมื่นคำแสนคำล้านคำก็ตามสู้การกระทำวามรู้สึกครั้งเดียวบ่ได้เนี่ยเพิ่นว่าจังซสง่แล้วเขาเฮ็ดจยังไดใครที่มาให้เขารู้ รู้ตัวเฮาอ่ะที่ให้เฮารู้ได้บ่เทวดาให้เฮารู้ได้บ่ก็โตเฮาแต่ว่ารู้ตัวเฮามันเป็นยังไงเมื่อแยกสมถะกรรมาฐานเมื่อมีสิ่งขันสมาธิขันปัญญาขันเรียบร้อยดีแล้วก่กอนเลยรู้วิปัสสนาล้วนด้วนบ่นเดียวบ่เดียววิปัสสนาล้วนด้วนนั้นมีญาณปัญญาปิสูตหนึ่งครับจิตใจตั้งมั่นเพราะมีสิ่งขันห้ามีสิ่ง รือว่ารูปขันมีศินเวทนาขันมีสินสัญญาขันมีศินสังขารขันมีสินวิญญาณขันมีสินที่ว่าจ้นใดก็ได้มันเป็นเรื่องสมมุติเป็นเป็นสูตรอันหนึง่งเอามาขยายตัวออกมานี่ค,คือคือนี่นะครับมันว้าหลายเลยตัวจริงมันน้อยๆครับก็เลยรูอ่ะทําบาปด้วยกายเนี่ยเอากายไปฆ่าตัด์ลักรับไปทุจริตตายแล้วไปตกนรกขุมใดกันสิถ้าหานรกมีอ่ะ หรือว่าคำพูดนี่นยพูดผิดคิดผิดบันนี่นี่พระสูรภวิัยรับพูดผิดออกมาแล้วบนเนี่ยตายไปแล้วไปจงนรกขุมแดคันนรกมีนานจากปีจากเดือน,น,เ,อนเนี่ยเข้าใจหังอเปบันนี้เรื่องมูนี่มันสร้างมาจากใจบันเนี่ยใจคิดผิด คิดทุดจะิิคิดผูตรงกับคําพูดคําสอนของพระพุทธเจ้าตายไปแล้วไปตกนรกจากปีจากเดือนถ้ามันมีจริงถ้ามันพูจริงไปใส่มันหูจักแต่มันเห็นครับรนี่วิปัสสนาจึงว่ารูแจ้งรูจริงวันนี้ทําบาปด้วยกายกระทาวาจากระทำใจกระทาพร้อมกันเลยบนอยู่ถ้าหากนารกมีจริงตายไปแล้วไปตกนรกคุ่มใด นานจากปีจากเดือนผมเข้าใจอัจารยน,นเพราะว่าผมบููหเนี่ยครับอันนี้แหละเป็นสูตรที่เราควรศึกษาและปฏิบัติให้รู้ถ้าหากเราบูรูอย่างซีเราเต็มทีเป็นภาคที่ริ้วทีเดียวเป็นภาคเสก็จเทาบวชหมาน,นี่เขาจะประโยชน์ของของน้อยที่สุดอันนี้ส่งการบวชในพนวาต้องศึกษาถ้าหากศึกษาหลัก ูตรนักทมท่านสือท่านโทนมังก็ว่าเพื่อนอันนี้สรงการข้าพรรษาสําหรับทัพนี่งควรปีนี้ต้องรู้ธรรมะอันนี้จึงเป็นอานิสงสรงการข้าพัรศาถ้าหากโมลูอันนี้ก็แสดงว่าอานิสงสรงการข้าพัรษาเขาบ่มีแล้วจเป็นบัดนี้ในทางตรงกันข้ามมทําบุญด้วยกายปากเบาๆถ้าหากสวรรค์มีนิพานมีจริงตายไปแล้วไปเกิดยุสวรรค์นานจากมือจากวันจากปีจากเดือน เขาใจจังัญบัดน,นี้ปากดีวาดีวาเตะคมสัตว์ควมจริงนี่แหละให้คนฟังตายไปแล้วไปเกิดสวรรค์สันฟ้านี่ผ่านมุนจากปีจากเดือนถ้ามีจริงนะถ้าบ่มีจริงไปใสเนี่ยมันหูจังจรืงบัดน,นี้ใจกด็ดีคิดดีคิดแต่ดีไงเด้ไเบ๊ทำแต่ดี ตายไปแล้วตัวเกิดสวรรค์สันไานหนานจากปีจากเดือนรู้จกกักอย่างสีเห็นอย่างสีครับอันนี้เป็นสูตรสูตรหนึ่งของบุคคลผู้ที่รู้จริงจื่ว่ารู้แจ้งเห็นจริงตามควมเป็นจริงจื่ว่ารู้ตามเห็นตามเป็นสาวกพุทธะนีย่ยเข้าใจนะครับวันนี้ายกระทำดีพูดกับพูดดีใจกระคิดด้ดีสามอันนี้พร้อมกันเลยบ หากสวรรค์น,นีพผ่านมีเป็นอย่างไรไปเกิดอย่ใสเขางที่ไปเซอร์ไวอ้อยู่จากปีจากเดือนมันหูจักจรงสิ่งพอดีหูจักอันนี้คล้ายๆคือฟิวไฟฟ้านี่ครับคันว่าแม่มันมันสว่างอยู่กับเหมือนว่าดับค่ะมันดับกับเหมือนขอเขาไปปิดให้มันสว่างนหนึ่งบีบปัับหนึง่งผาดมัดโตที่ครับเขาบอกมีบาดเขาแต่ก่อนเหมือนออกฝักบาดครับวันนี้เลือดมันกลับคืนครับมัดทุกหยุดทีเดียว บบกออกอาปากบาทหดตัวมัดมันเป็นเนื่างสัครับนี่เป็นยู่ัคประมาณจากห้านาทีผมเป็นเดินจมกรมผมว่าผมพ้ดนดินก็จากเม็ดนึงหรือสองเม็ดพุ่นครับปาทโคนเนี่ยคําสอนน้อยๆไม่บรรบมปันนีโนอนเพียงแต่ทำวามรู้สึกตัวนี่อันนี้ส์มันมากปันนีเลยนอกเนือจากนี้ไปบ่มีแล้ว ก็เลยรู้จักังจืดมัดเนื้อมัดตัวคือสำเรียงแ,งแห้งนี่ครับ,รบเป็นเข้าพ่อมันคือดักแด้นี่ครับทุกคนต้องเป็นอย่างนีง่ยกเว้นโบได้วนจะตายนี่แหละครับแน่นอนที่สุดแต่ว่าคนบุ่รู้จักอันนี้ก็ไปทางผิดได้ครับบอดนี้อันนี้นผมว่าเมื่อกับนักมวยครับนักมวยนี่ขาเจ้าขึ้นเวทีแล้วโดดจัดลงอื อาเจาวะสนามวยมนุษย์ยานก็ได้สบายคนบูรู้จักวิธีโดดหลเอาหัวลงก้อนคอหักตายซ้ำนี่นั่นเป็นก,ก็เลยรู้จักอ้นี่คําสอนของพระเจ้าทั้งหมดเลยแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์นั้นบรรจุลงที่ตรงนี้ถ้าหากเราเรียนรัดมาสู้สู้สําเร็จอันนี้แล้วแสดงว่าเขาได้เดินตามรอยของพระเจ้า ผมเข้าใจอย่างต่าผมจึงบูเสื้อไผ่ทั้งมัดเสื้อว่าของจริงมันมีในคนทุกคนนกเว้นบบไดเรื่องนี้ผู้ยิงก็ต้องไปนี้ผู้สายก็ต้องไปนี้พระเนงก็ต้องไปนี้ถือศาสนาใดละที่ใดก็ต้องไปนี้เพราะทุกคนมันต้องตายเนื้อหนาเนี่ยทุกคนต้องตายความตายมีจริงไหมหรือไม่มีเราโบเห็นเราโบรู้เราเห็นแต่คนตายเน่าเข้าหลงนั่นแล้ว อันตัวตายจริงๆนะเขาบเห็นมีผลว่าตายเสียก้อนตายอย่างไม่มีลมหายใจเสมอเมื่อถึงที่สุดแล้วยานยอมมีพผนวันเพื่อนตัดไว้หนังสืออันธรรมวิจารเป็นหลักสูตรนักรันสันอกครับผู้ที่จเจริญสติประทานสี่อย่างถูกต้องว่าสันให้ติดต่อกันเหมือนลูกโซ่ว่สันอย่างนานเจ็ดปีอย่างกลางเจ็ดเดือน อย่างเร็วที่สุดนับตั้งแต่หนึ่งวันถึงเจ็ดวันอานิสงไม่ต้องพูดเลยคุณผู้ช่นวางหนึ่งเป็นพระอรหันต์ถ้าหากวิตจากการเป็นพระอรหันต์้วต้องเป็นพระอนาคามีอยู่คันแม่นบมหาวัสมนแน่นอนที่สุดวาสมน์เป็นวางแล้วเฮาฮ็ดมานี่จากกี่ปีกี่เดือนมาแล้วให้ฐานรักษาสิม,มานี่จากกี่ปีกี่เดือนเนมันบ่มีญาณมาบอกเฮาเลยที่ อันนี้แหละเป็นสูตรสูตรหนึ่งของบุคคลผู้ที่รู้บทแม่เขาจะไปเรียนเรียนรัดอันนี้ครับสําคัญให้รู้สึกตัวนี่แหละปีนี้มันต้องเอากันอย่างสิ้นเดียวครับผมคิดวางโครงการไว้แล้วปีนี้มันต้องทำตัดทับมนึงขวดผู้ใดหักพอใจอยู่ยิบฝึกเนื้อฝึกตัวกอนี่หมุนเตรียมเนื้อเตรียมตัวผมจิตพยายามเข้ากุดทุกองที่เดียว สิ่งของพยายามเก็บให้มันน้อยที่สุดเพราะจิตปฏิบัติธรรมฟื้นฟูจิตใจจริงๆถ้าหากผู้ใดบ่พอใจยอยู่เออบังคับนีเกินไปก็มีมุนไปได้ครับบ่ห้ามบ่เม่นผมสิสักส่วนมียั่งครับผมบอกมาแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้บอกมาเต้นเนิน่นๆไม่อวนอย่าพอเนีน่นยอบอกมาเต็นเนินปีนี้มันต้องเอาจริงเอาจังปีที่แล้วเนี่ยก็ผมบ่สบายแล้วปีนี้ก็บ่สบายแต่ว่าควาัา ผมจะพยายามทำเพราะว่าเวลามันลัดกุ่มเวลามันน้อยมันหมึดไปถ้าหากขบวตั้งใจสอนกันแล้วสูตรสูตรนี้เม่อกีสูตรหายไปมาขาดบ้านขาดตอนไปสูตรสูตรนี้ผมว่ามาเนี่ยเวาตามที่ผมได้ประสบเหตุการณ์อันนี้มาจึงว่าเป็นคำสอนของพระพรุทธเจ้ากับว่ดได้เป็นคำสอนของผู้ลูกกับว่าได รู้อย่างไม่รู้อันหนึ่งรู้ย่างผู้รู้อันหนึ่งรู้อย่างไม่รู้น่ะคือรู้จิตใจมันบูรู้จิตใจมันบนรับรองอันนั้นรู้อย่างไม่รู้รู้อย่างผู้รู้รู้แล้วจิตใจมันแน่นแฟ่นลงไปเลยปเดียวถึงเป็นตายก็ต้องเอาชีวิตเข้ารับรองมนุษย์นี่เป็นว่ารู้อย่างผู้รู้ได้ประกาศความจริงต่อคนทุกคนได้ไม่ผิดเลย เพราะว่าทุกคนมันเป็นนอสันดี้เขานั่งอยู่นี่จีมีนั่งสบายอยู่ซื่อๆนี่แต่บางคนหนักสบายซื่อบุฮู้จักว่าใจเจ้าของคิดอย่างร่างกายเจ้าของนี่รูปอันนี้เคลื่อนไหวโดยบุรกแต่กับบรู้อันน้อันนัก็รู้ยังไม่รู้สบายซื่ออันรู้อย่างผู้รู้เนี่ยนั่งอยู่นี่ก็รู้มันเคลื่อนไหวรู้รดนี่่นว่ารู้อย่างผู้รู้จิตใจมันคิดรู้นี่รู้อย่างผู้รู้ รู้เท่ารู้ทันรู้จักกันรู้จักแก้คนว่ารู้จะเอาชนะตัวได้คนว่าคันรู้เอาชนะตัวบ่ได้ก็โัยก็รู้อย่างผู้ไม่รู้อียู่แล้วคนนี้คมรู้จะมีสองรู้รู้อย่างไม่รู้อันหนึ่งรู้อย่างผู้รู้อันหนึ่งจําให้มันดีถ้าหากว่าเขาปฏิบัติอย่างซี่ทุกองค์แล้วจํานวนสิบผู้รู้อยู่เนี่ยแล้วก็ไม่ออกเพราะออกกันหลายคน ถ้าหากเขาฟื้นตัวสีใด้แล้วได้ปีละคนผมก็พอใจแล้วออกมาช่วยกันทํางานด้านนี้เดี๋ยวนี้มันมีเต่ปริมาณคุณภาพมีน้อยเที่ยว่าช่วยกันถ้าหากผูกเดอยู่นี้ถ้าโบบอยู่นี่ก็โบโเปีนั้งครับอยู่นี้ต้องช่วยจริงๆจริงๆปีนี้ผมจะออกสอบอารมณ์ถ้าหากบทจาเป็นนะครับมือหนึ่งสองเถอตอนเ้า ขับตอนเย็นผมเคยทํามาแล้วตแต่เมื่อเป็นโยมมู่โยม,มอยู่นี้เนี่ยเคยทํากับผมคนรุ่นค่อนๆอนุน่น,น,นสมัยที่แรกผมมาสอนผมเป็นโยมอืมสอนมู่เจ้าหกพอเท่าเรื่องมู่ไม่เท่าเรื่องหลายคนนะอย่างบาตายอยู่นี่เนี่ยกับอย่างานพระเรื่องกับพระนอมกับมไม่จก่งสี่ทน,นตายไปหมดแล้วที่นั่นํำอันนี้เด็กน้อยผมเคยสอนมาแล้วครับ อายุในเกินเก้าปีถึงจุดสามปีเนี่ยไอ้เด็กน้อยเขาบ่ามีอารมณ์มากรู้ง่ายบ่เกินเดือนหอนึ่งมหาบุตรทอจากเดือนก่อนอย่างหูจักนี่ยนกคุณอ่ะมันมีอารมณ์อันนี้มันเหียนมันเหียนไปไปติดอารมณ์มันไปติดขวมหูมันสูดเหียนมาคุณมันเป็นยังไงมูมหาบุตรทองนี่แหละเป็นเป็นรุ่นแรกละมมเนี่ย มาช่วยกันฟื้นอันนี้เนี่ยมันเป็นอย่างไรก็เลยมีจังหวะมีท่าทีขึ้นมาเขามาเฮ็ดไซอันจังหวะเพื่อปลุกคนผู้ที่บ่มีขมรู้บ่มีปัญญาให้มันตื่นตัวให้มันปลุกตัวอันที่จังหวะพลิกมือขึ้นพว่มมือลงเนี่ยอันสูตรที่ผมว่าเนี่ยอันนี้มันมีสติขึ้นมาแล้วมันเกิดปัญญาเกิดการเห็นแจ้งจื่อ วิปัสนาจะบอกรู้แจ้งรู้จริงรู้แล้วต่างเก่าลลวงภาวะดูตั้งเก่าแต่แท้บุเคยรู้นด้แต่ก่อนจิตใจก็อ้อนน้อมทอมตนขึ้นมาลงอยากให้คนฮู้นะอยากให้คนฮูน้แล้วไปพ้อยไ,ไปดาไปเตะไปตีขาเจ้าก่บโบเมดอีกตืมลาน,ะนะมันพิษอันนนมันประกอบด้วยโทสะโมหะโลภะอ่ะน,น,นมันประกอบด้วยสติสมาธิปัญญามันเป็นมิจฉาทิฏฐิ ยังผิดที่จังแปลข่มเห็นเห็นผิดปฏิบัติมันกับผิดเห็นทุกปฏิบัติมันกับทุกเพิ่อนอย่างว่าไว้พระพุทธเจ้าว่าชัดทั้งหลายคือเราตถาคตเนี่ยคือกันกันกบพระพุทธเจ้าชัดทั้งหลายเหมือนเราตถาคตเนี่ยเหมือนกับพระพุทธเจ้าชัดทั้งหลายเป็นตถาคตเนี่ยเป็นสาวกพุทธะโบมันเป็นพระพุทธเจ้า่นบอกต่างๆแล้วเาตบุญเหตุแห่งชัด ทั้งหลายบัดเนี่ยตัวสุดท้ดดายเลยพ่นวดเราผู้เป็นตถาคตไปถึงแลวแห่งนั้นแล้วจึงนำมาสอนพวกเธอทั้งหลายให้พวกเธอทั้งหลายจงประพฤติปฏิบัติตามอย่างเราตถาคตนี้ก็จะรู้จะเห็นจะเป็นจะมีอย่างเราตถาคตนี้แน่คำนี้เป็นคำสำคัญที่สุดเรารู้เราเห็นเราเป็นเรามีคือพระพุทธเจ้าแล้วหรือหยัง พันโบลูโบเห็นโบเป็นโบมีคือพระพุทธเจ้าก็เป็นภาคีีอุทันนั้นแล้วเป็นการลอกลวงสนบลลอกลวงผู้อื่นบ่พอลอกลวงตัวเองนี่เป็นผมหูวจากเรายกมือไหว้ตัวเองนะตั้งแต่มื้อนั้นมายิ่งว่าไหว้ตัวเองก็มีจังหวะครับไหว้ตัวเองในแทๆไหว้ผู้อื่นหนึ่งก็ให้เต่ลูกกาไทนโน่ใจใจอย่างเห็นใจเขาไหว้ตัวเขาคืดเลยยิ่งว่าทำดีพูดดีคิดดีจะเห็นพร้อกันเยอ พระพุทธพ,าธาพระธรรมพระสงฆ์มีแล้วในคนทุกคนบนยกเวนครับอที่มาเตือนมื้อนี้ก็ให้ว่ามือมอาามนนม้อนี้เป็นมื้อเข้าพันศาครับเป็นวันศุกร์ในเมโมะใน29มื้อนี้เป็นมื้อเข้าพันษาเวลาเย็นทำวัดเย็นข้าพันษากันผมก็บจเข้าพันศาตอนเที่ยงพอเวลตนาโตมูพราะผมจิหลวงกรุงเทพไปซีกยาครับ ขอนี่กับใครขึ้นมานี่บวมตนวน,นี่ต้องรักษาตัวไปจากน้อยครับเพราะว่าทิ่ยาหลว่าจะเรีบมาหามือมาพยายามควบคุมกันจริงๆทุกองค์ได้บุมีพระเก้าบุมพระใหม่อยู่นี่ครับคมก็เป็นพระใหม่มเมู่เพิ่งก็เป็นพระใหม่เขาช่วยกันสร้างเพาะทับมีอขวดนี่รองบึงให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธ,ธรรมะให้มัน่นคงรองบึง คันท่าห้างเขาโบเห็ดแล้วกับบ่มั่นคงแล้วเป็นกันเองวมมั่นคงควมถาวรควมแข็งแต่งอยู่ที่เขาทําเองอย่าไปหล่อเละการนุ่งเสื้อนุ่งผ้าเปลี่ยนการครบการสันเปลี่ยนนิสัยดีต้องเปลี่ยนการไปบินทบาทคือกันต้องเปลี่ยนยเปลี่ยนยังใดเปลี่ยนเอาคุณดีกรมงานไปให้ญาิโยมเ็น อย่าเอาคมสั่วไปฆาเจ้าเห็นเลิกการซื้อหนังสือพิมพ์มาอ่านตั้งแต่มือน,นี้เป็นต้นไปถ้าหากพจีโดนอ่านนังสือพิมพ์นีมต์ไปโหลดบนตรงอยู่นี้เพราะหนังสือพิมพ์มันเป็นหนังสือเรื่องโลกอเอาแต่ทำมาล้วนๆเข้าไปสีเดียรปีนี้พระเนนทุกองค์ครับบอกไว้ย,ยี่นี้ได้ยินบ่ครับันได้ยินก็เลิกถ้าหากพจีโดนเอาเนะเอานีมต์ไปโหลดครับ มันอี่มาทําลายยูนี้เคื่อโลกอันนั้นมันบบดี<ม>คนโบดีอยู่ใส่กระเดือดหลอดเป็นอันัรนะัที่ผมว่านี่บมเมนวาลคนาดบเมนเวา,นา,นวาหยกยองดีทุกคนของเพศนี้เขาเลิกได้เหตุได้เป็นอะไรออแหละที่ผมได้ให้ข้อคิดถึงเครื่องสืง่อกิตสติใจมาตอนเตาวันนี้ก็คิดว่าสมควรเกินเวลาเลยท้ายที่สุดนี่ผม และพวกผ้างรงทุกคนขออ้างอีเอาคุณของพระพุทธเจ้าและพะธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและคุณของพระลานตาสาวกพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเตือนจิตและจิตใจของพวกเรา